หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ภาคสอง ตอนสามร้อยหกสิบเก้า สอบถามยืนยัน ราชสำนักชิ่งควบคุมขันทีทั้งหลายอย่างเข้มงวด ในกฎทั้งหลายมีอยู่ข้อหนึ่งคือห้ามไม่ให้ขันทีทั้งหลายจัดซื้อบ้านช่องที่นอกวัง หนึ่งนั้นเพื่อความปลอดภัยของคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวัง อีกทั้งเหล่าทหารรักษาพระองค์จะได้ความควบคุมโดยสะดวก อีกข้อหนึ่งคือป้องกันไม่ให้ขันทีที่มีปัญญาซื้อหาบ้าน ช่องสุมหัวรวมกับขุนนางใหญ่ทั้งหลาย แต่ขันทีทั้งหลายไม่ขัดสนเงินทอง เมื่อไม่สามารถจัดซื้อบ้านช่องข้างนอกแม้แต่ลงทุนในที่อยู่ปัจจุบัน ดังนั้นย่านสี่อีที่ดูเหมือนเป็นท้องถิ่นของผู้ยังไร้ยังมีตัวตึกที่สะดุดตาอยู่สิบกว่าหลัง ตึกโดดเดี่ยวของลัทธิใหญ่ทั้งหลายตั้งตระหง่านอยู่ในย่านสี่อีที่ครึกครื้นและสับสนวุ่นวาย มีการคอยดึกหงจูจัดการเรื่องราวในวังตะวันออกแล้วเสร็จคุกเข่ากราบลาฮองเฮากับไทจือ จากนั้นนำขันทีน้อยที่เป็นคนสนิทหลายคนเดินไปยังย่านสี่อี ออกจากวังในไม่ไกล เหล่าขันทีน้อยที่เป็นคนสนิทไม่ทราบ หามเกี้ยวหลังใดจากที่ใดเชิญมันขึ้นนั่งเกี้ยว ตอนอยู่ในวังหงจูไม่ได้วางก้ามอันใดแต่พอออกจากวังมันก็ไม่ปฏิเสธการเสพสุขเช่นนี้เพียงแต่คืนนี้นั่งอยู่บนเกี้ยวไม้ไผ่ไม่ไหวโอนเอนสีหน้ามันไม่สู้ดีต้องสะกดข่มความประหวั่นลนลานในดวงตากำชับขันทีน้อยที่ข้างกายให้ปรนนิบัติคนในวังตะวันออกทั้งสองท่านให้ดีค่อยคลายความประหวั่นในอกกลับคืนสู่ความเป็นตัวของตัวเองอยู่บ้าง เมื่อเข้าสู่ตัวตึกของตนเองหงจูกล่าวพึมพำอยู่หลายคำจากนั้นเดินเข้าห้อง ทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ที่ ข้างๆที่นอนเก้าอี้ตัวนี้เป็นลักษณะเดียวกับเก้าอี้ที่หงกงกงผู้เฒ่านั่งอาบแดดอยู่หน้าตำหนักหานกวงเป็นมันสั่งคนจัดทำขึ้นโดยเฉพาะ ทุกครั้งที่ปรากฏขันทีเข้าตัวตึกมาพอเห็นเก้าอี้ตัวนี้จะนึกโยงถึงความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวหงกงกงกับหงกงกงผู้เฒ่าในใจเกิดความเคารพยำเกรงขึ้นหงจูพึงพอใจต่อฝีมือของตนเองนี้ยิ่งพอหย่อนก้นลง นั่งลงบนเก้าอี้ก็หยิบ มือซ้าย ก็ยื่นมือซ้ายหยิบป้านน้ำชาที่อุ่นร้อนกรอกเข้าปากอย่างช้าๆปรากฏขันทีน้อยอายุสิบสามสิบสี่ผู้หนึ่งคุกเข่าลงถอดรองเท้าให้กับมันทั้งยกน้ำร้อนมาแช่เท้ามัน ขณะที่มือน้อยๆคู่นั้นนวดเท้าให้กับตนเอง หงจูเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดประการหนึ่ง ทั้งพึงพอใจอยู่บ้าง นึกกระหยิ่มอยู่บ้าง และลำบากใจอยู่บ้าง ตระกูลของมันเคยเป็นครอบครัวคหบดี ทั้งเป็นตระกูลใหญ่ที่มีคนสอบเป็นบัณฑิตยื่นซื่อหลายคน เพียงแต่ถูกขุนนางท้องถิ่นนั้นทำลายล้างทั้ง ตระกูล ชีวิตของมันจึงกลับกลายเป็นเช่นนี้ หากไม่ใช่เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนั้น ด้วยอายุของตนเอง สมควรผ่านการสอบแข่งขันเริ่มต้นชีวิตขุนนาง ทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนี้หงจูอดสะท้อนใจมิได้ตามด้วยความโกรธแค้น จากนั้นมันเกิดความสำนึกขอบคุณต่อไต้เท้าเสี่ยวฟ่านอย่างจริงใจ หงจูไม่ใช่คนทรยศเนรคุณ มีคำกล่าวว่า นักสู้ยอมตายเพื่อผู้รู้ใจ ที่แล้วมามันเห็นว่า ถึงแม้ที่หว่างขาไม่มีน้องชายแล้ว แต่ใจของมันยังเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง นิ้วมือของมันลูบไล้ปุ่มบนป้านน้ำชาเนื้อจืดชา แต่ในใจปราศจากความรู้สึกอันสุนทรีอันใด เพียงหวนนึกถึงตนเองเสี่ยงอันตรายบอกเรื่องนั้นต่อไต้เท้าเสี่ยวฟ่าน ไม่ทราบว่าเรื่องนี้จะนำมาซึ่งเภทภัยอันใดต่อตนเอง มันนึกหวาดกลัวตลอดเวลา หวาดกลัวอยู่หลายวัน จบกระทั่งไต้เท้าเสี่ยวฟ่านกลับถึงมหานคร มันค่อยปลุกปลอบกำลังขวัญขึ้น ยังคงมอบเรื่องอันน่ากลัวนี้ให้ไต้เท้าเสี่ยวฟ่านจัดการเถอะ อาจบางทีฟ่านเสียนจะได้รับประโยชน์อันใดจากเรื่องนี้ ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณของตนเอง เพียงหวังว่าเรื่องราวไม่พัวพันถึงตนเองก็พอ ปลายนิ้วของหงจูสั่นสะท้านคราหนึ่ง แลบลิ้นเลียริมฝีปากที่ความจริงชุ่มชื่นแต่ยามตื่นเต้นตึงเครียด กลายเป็นแห้งผากขึ้นมากล่าวว่า เจ้าออกไปเถอะ เราเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง ไม่มีสิ่งใดจะได้มารบกวนเรา ขันนี้น้อยผู้นี้หน้าตาหมดจดสดใส ยามนั้นหยิบผ้าเช็ดเท้าของหงจูจนสะอาดสะอ้าน หัวเราะฮิฮะกล่าวว่า กงกงจะเรียกหาซิวเอ๋อมาบีบนวดให้กับท่านหรือไม่ หงจูพอฟังต้องงงงันวูบ หวนนึกถึงเรือนร่างที่อ่อนนุ่มนิ่มและลิ้นที่หอมละมุนของนางกำนัลนั้น ที่ท้องน้อยมีความร้อนขุมหนึ่งแผ่ซ่านขึ้นมา จนใจที่ไม่ไปถึงหว่างขาต้องหน้าหม่นหมองลงทั้งกล่าว ทั้งกลัวว่า คำพูดนี้ถูกคนในห้องได้ยินจึงด่าทอว่าไสหัวไปซิวเอ๋อสิงเอ๋ออันใด ขันทีน้อยนั้นไม่ทราบหงกงกงไฉนมีโทสะขึ้นมาจึงปั้นสีหน้าละห้อยล่าถอยออกจากห้อง ปิดประตูห้องลงจากนั้นไปพักผ่อนยังห้องข้าง ซิงเอ๋อเป็นนางกำนัลคนสนิทของอี้กุ้ยผิงท่านกลับกล้าคิดหมายปองหรือ ฟ่านเสียนกล่าวพลางเดินออกจากห้องชั้นในด่าอย่างยิ้มแย้มว่า ดูท่าวันเวลาที่ผ่านมาท่านยังสุขสบายกว่าข้าพเจ้าทั้งขวัญกล้าบังอาจขึ้นมา หงจูหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่า นายท่านข้าพเจ้าไม่มีกำลังขวัญเพียงนั้น มันกวาดมองฟ่านเสียนเป็นการหยั่งเชิงแวบหนึ่งกล่าวว่าอีกประการแม่นางสิงเอ๋อนั้นไม่ใช่คนของ นายท่านหรอกหรือ ฟ่านเสียนสะดุ้งเฮือกดุเบาๆว่าคิดหาที่ตายหรือคำพูดเหลวไหลเช่นนี้ก็กล้ากล่าวจากปากฮงโจยิ้มประจบพลางปิดปากลง ตึกน้อยนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของย่านสี่อี พื้นที่โดยรอบเงียบสงบ ก่อนหน้านี้ฟ่านเสียนโคจรพลังลมปราณสดับฟังดู รอบบริเวณสมควรไม่มีผู้คนแอบฟัง มีความปลอดภัยพอ สะดวกกับการสนทนา มันกลัวว่าหงจูเกรงกลัวเรื่องนั้นเกินเหตุ เพราะเอ่ยปากจึงกล่าวสับหยอกหยอกล้ออยู่หลายคำ ฟ่านเสียนนั่งลงบนข้างที่นอน ซึ่งแสงไฟภายในห้องส่องไม่ถึง จึงไม่สะท้อนเงาของมันไปทางเบื้องนอกหงจูกวาดมองรอบข้างอย่างระมัดระวัง ลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า นายท่าน ทราบว่าวันนี้ท่านรั้งอยู่ที่เมืองพระราชวัง เราคาดเดาถูกต้องจริงๆ แต่ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยยังคงรีบไปเถอะ ฟ่านเสียนผงกศีรษะรับกวาดตามองมัน ถามเบาๆว่าแน่ใจหรือ หงจูหน้าแปรเปลี่ยนในบัดดล ริมฝีปากสั่นระลิกขึ้นมากวาดมองรอบข้างอีกครา ชั่วครู่จึงผงกศีรษะรับ ฟ่านเสียนกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องงำไว้ในใจห้ามบอกต่อผู้ใด มันแม้ทราบว่าหงจูไม่งงมเพียงนั้น แต่ยังกล่าวกระตุ้นเตือนคำหนึ่ง พลางกล่าวว่าต่อให้ปิดปากตัวเองจนเน่าเปื่อยก็อย่าได้ปากมาก เวลานอนทางที่ดี ไม่มีผู้คนอยู่ข้างกาย ซิวเอ๋อนั่นก็ไม่ได้ หงจูสยิวกายอย่างหนาวเหน็บครุ่นคิดว่ามารดามันเถอะยังมีผู้ใดควบคุมการกล่าวละเมอได้ ซึ่งความจริงฟ่านเสียนก็ขุ่นข้องใจอยู่บ้างคืนนี้มันมาเยือนหงจิ๋วยามวิกาล ประการสำคัญเพื่อยืนยันเรื่องนี้ เรื่องราวหลังจากนั้นไม่อาจกระทำโดยวู่วาม ฟ่านเสียนเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวเบาๆว่า ไม่ว่าหลังจากนี้ต้องทำอะไร แต่มีข้อหนึ่งที่ต้องจดจำไว้ ก่อนอื่นให้ดึงตัวท่านออกจากเรื่องนี้ อย่าให้ผู้ใดตรวจสอบออกว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มันกล่าวอย่างจริงจังว่านี่เป็นเงื่อนไขข้อแรก หากว่ามีส่วนใดพัวพันถึงท่านก็จะไม่เคลื่อนไหวหงจูประงกศีรษะรับอย่างเงียบงัน มันทราบแน่แก่ใจว่าตนเองขายข่าวนี้ให้กับใต้เท้าเสี่ยวฟ่าน ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านต้องหาประโยชน์จากข่าวนี้ ส่วนเองกลายเป็นห่วงข้อสำคัญในแผนปฏิบัติการของฝ่ายตรงข้าม ตอนแรกมันตระเตรียมมอบชีวิตน้อยๆให้แก่ฟ่านเสียนเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ฟ่านเสียนล้างแค้นให้กับหลายชีวิตของตระกูล ยามนี้ได้ยินฟ่านเสียนใส่ใจต่อความปลอดภัยของตนเองยิ่งตื้นตันใจกว่าเดิม เปลวเทียนภายในห้องสั่นไหวคราหนึ่ง บังเกิดเป็นเงาเลื่อมพราย หงจูกวักมือเรียกหง <laughs> ไม่หงจู ฟ่านเสียนกวักมือเรียกหงจูมาถึงข้างกายกระซิบบอกที่ข้างหูมันหลายคำ หงจูยิ่งรับฟังดวงตายิ่งเป็นประกาย แต่ประกายในดวงตายังไม่อาจปกปิดความหวาดหวั่นพรั่นกลัวได้ เพียงแต่ความหวาดหวั่นพรั่นกลัวนี้ไม่อยู่เหนือผลตอบแทนในวันหน้า นับตั้งแต่เมื่อปีก่อนฟ่านเสียนก็ลอบเคลื่อนไหว หงจูได้แต่ผูกติดกับมันโดยไม่ทางเลือกอื่นอีก ฟ่านเสียนกล่าวว่าตอนนี้เราท่านไม่สะดวกกับการติดต่อกันต้องนึกหาหนทางประการหนึ่งมันบอกกล่าวเรื่องราวบางประการแล้วกล่าวแต่ไม่อาจผ่านคนกลางข้าพเจ้าจะกลับไปนึกใคร่ครวญข้อปลีกย่อยดูก่อนที่ข้าพเจ้าจะเดินทางกลับแดนเจียงหนันพวกเราต้องพบหน้าอีกครั้ง ในเดือนนี้ท่านมีวันใดที่ออกจากวัง หงจูตอบว่าวันที่ยี่สิบสองจากนั้นกล่าวว่าเนียงเนียงไม่ชอบชอบสิ่งทอลายปักที่แดนเจียงหนันจิ้มก้องมาจึงขออนุญาตฝ่าบาทสั่งสิ่งทอลายปักจากนครตงอีจำนวนหนึ่งนี่เป็นการค้าที่จะได้รับค่าน้ำร้อนน้ำชาเนียงเนียงล้วนยกให้แก่เราเมื่อถึงวันนั้นพวกเราสามารถออกจากวังได้ ฟ่านเสียนผงกศีรษะรับนัดหมายเวลาพบปะอีกครั้งต่อไปในใจมันเกิดความคิดประการหนึ่งพบว่าฮองเฮาทรงโปรดปรานขันทีหงจูผู้นี้จริงๆมันกวาดมองโต้จื้อบนหน้าผากหงจู พลางกวาดมองหว่างขามันแวบหนึ่งจากนั้นยิ้มเย้ยหยันตนเองออกมา โต้จื้อก็คือสิวนะครับ <coughs> นี่เป็นไปไม่ได้การตอนเป็นขันทีผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแผ่นดินรัชชิ่งไม่ปรากฏเหตุการณ์ของอุ้ยเสือป้อคนที่สองขึ้นมาแน่นอน <laughs> อุ้ยเสือป้อเป็นขันทีที่ไม่ได้ถูกจับตอนนะครับแอบเข้ามาในวังดังนั้นก็ featuring ไปทั่วเลย ไม่ว่านางกำนันองค์หญิงฮองเฮาอะไรเงี้ย ฟ่านเสียนไม่กล้ารั้งอยู่ในตึกของหงจูนานไปหลังจากกำชับกำชาอยู่หลายคำก็จากไป รอจนมันจากไปเป็นเวลานานหงจูค่อยเรียกสติคืนมามองดูข้างที่นอนซึ่งว่างเปล่าตลอดจนแสงไฟภายในห้องต้องครุ่นคิดประตูตึกไม่ได้เปิดออกแต่เท้าเสียฟ่านจากไปได้อย่างไรช่างเหลือเชื่อจริงๆ หงจูตบขาตนเองทอดถอนใจชมเชยคำหนึ่งหลายวันมานี้หัวใจของมันคล้ายถูกกดทับด้วยหินใหญ่ก้อนหนึ่งหลังจากที่ฟ่านเสียนกลับเข้ามหานครค่อยผ่อนคลายกว่าเดิมอาจเป็นเพราะว่ามันบอกความลับอันยิ่งใหญ่นี้แก่อีกคนหนึ่งมีคนแบ่งเบาไปครึ่งหนึ่งหรืออาจเป็นเพราะมันเห็นว่าใต้เท้าเสือฟ่านมากด้วยอิทธิฤทธิ์ต้องจัดการเรื่องนี้ได้มันเกิดความเชื่อมั่นต่อฟ่านเสียนอย่างเต็มเปี่ยมเห็นว่าวันนี้ตนเองสามารถหลับสนิทแล้ว ดังนั้นเป่าลมหายใจดับเทียนไขถอดเสื้อผ้ามุดเข้าผ้าห่มที่หนาเตอะถึงแม้ว่าภายในผ้าห่มปราศจากเรือนร่างที่งามเปล่งปลั่งของซิวเอ๋อหงกงกงยังรู้สึกเป็นสุข แต่ว่าฟ่านเสียนไม่ได้เชื่อมั่นต่อหงจูอย่างเต็มเปี่ยมมันใช้วิธีควบคุมหงจูสามประการหนึ่ง ทางหนึ่งแก้แค้นให้กับตระกูลของมัน ทางหนึ่งหยิบยื่นผลประโยชน์ให้แก่พี่ชายที่เขตเจียวโจวของมัน แต่ที่ใช้ผูกมัดหงจูเอาไว้ยังคงเป็นคำว่าน้ำใจ ผู้คนในโลกผิดแผกแตกต่าง บางคนสามารถใช้เงินซื้อหา บางคนไม่สามารถต่อต้านเสน่ห์ของหญิงงาม แต่ฟ่านเสียนเห็นว่าหงจูเป็นขันทีน้อยที่พิเศษเฉพาะ มันมีท่วงทำนองที่ซื่อสัตย์มีปณิธานของผู้กล้า ไม่เช่นนั้นคงไม่ยอมเป็นสายภายในให้กับตนเองเพื่อตอบแทนบุญคุณ แต่ว่านิสัยใจคอของคนจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของมัน ตอนนี้หงจูไม่ใช่เด็กกำพร้าที่หนีเตลิดเข้าพงไพร ไม่ใช่ขันทีน้อยที่ถูกผู้คนข่มเหงรังแก หากเป็นหัวหน้าขันทีวังตะวันออก เป็นคนโปรดของฮองเฮา เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ เป็นบุคคลที่เหล่าขันทีนางกำนัลล้วนเอาอกเอาใจ ลาภยศสรรเสริญสามารถกัดกร่อนกระดูก ตัณหาราคะสามารถหลอมละลายจิตใจ ผู้ใดทราบว่าวันหน้ามันไม่อาจต้านทานความเย้ายวนของผลประโยชน์ เอนเอียงไปยังอีกด้านหนึ่ง ไม่มีผู้ใดทราบว่าหงจูเป็นคนของมัน ดังนั้นขุมกำลังอื่นสามารถดึงตัวหงจูเข้าร่วม ดีที่ตอนนี้พบเห็นความลับข้อนี้ ฟ่านเสียนนึกขอบคุณความลับข้อนี้ ไม่ว่าภายภาคหน้าเรื่องนี้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์อันใดแก่ตนเอง อย่างน้อยความลับร่วมกันข้อนี้ทำให้หงจูไม่สามารถไปจากตนเอง อย่างน้อยก่อนที่จางกงจูหรือไทจือจะพังคลืนลง เมื่อกลับถึงที่พักมุมเมืองพระราชวังพาตัวอยู่ในความมืด ฟ่านเสียนตรวจสอบจนแน่ใจว่ากลไกเล็กๆที่ตนเองติดตั้งไว้ก่อนจากไปไม่ได้ถูกทำลาย ดูท่าในเวลาอันสั้นนี้ไม่มีผู้ใดมารบกวนตนเอง จึงยื่นมือเกี่ยวเส้นผมที่ปิดอยู่หน้าประตูออก เข้าห้องไปปาดเช็ดที่ปลายจมูกของขันทีที่หลับสนิททั้งสองคน จากนั้นมันนั่งบนตั่งเตียง ล้วงขวดสุราที่หยิบฉวยมาในระหว่างทาง สาดใส่สุราใส่เตียงเล็กน้อยก่อนล้มตัวลงนอน เมื่อนั่งบนรถม้า ฟ่านเสียนเหลียวมองกำแพงวังสีแดงที่หนาทึบ มีความรู้สึกว่ายิ่งอยู่ห่างจากวังยิ่งดี จำนวนครั้งที่มันเข้าวังเพิ่มมากขึ้น แต่ทุกครั้งที่เข้าวังมีความรู้สึกคล้ายกับครั้งแรกที่เข้าวังมากราบพำนักเหนียงเหนียงทั้งหลาย ล้วนให้ความรู้สึกที่เย็นวาบวาบ นี่ไม่เกี่ยวข้องกับดินฟ้าอากาศ เพียงแต่เย็นชื่อชา มันนึกรังเกียจกลิ่นอายในวังเช่นนี้ ดังนั้นนึกรังเกียจที่ต้องจับเจ่าอยู่ในวังมันนึกเห็นใจฮ่องเต้ที่ขังพระองค์อยู่ในวัง โดยเหตุผลเดียวกัน มันไม่ต้องการเป็นฮ่องเต้ นี่ไม่ใช่หยิ่งยโสหากเป็นความสัตย์จริง ในเวทีวิพากษ์เมื่อชาติปางก่อนเคยบรรยายว่าฮ่องเต้เป็นอาชีพที่ปวดร้าว ดังนั้นฟ่านเสียนเคยรักษาสิทธิ์ของตนเองเอาไว้ นี่อาจเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุดระหว่างมันกับเฉินผิงผิง พกเงินตราสิบหมื่นกวน วบขับอาชาสู่เจียงหนัน พกพาสะพายดาบกระบี่ราชัน พกสะพายกระบี่ราชัน ใช้อำนาจสั่งการแผ่นดิน ชีวิตเช่นนี้อย่างไม่เลว หมื่นกวนเงินตราสมัยโบราณใช้เชือกร้อยเป็นพวงพวงละหนึ่งพัน ในปรมาจารย์ทั้งสี่ถือว่าเยี่ยหลิวหวินมีชีวิตที่รื่นรมที่สุดเพียงแต่มันยังต้องการเงินและบริการจากชมรมจินซานแต่ว่าฟ่านเสียนไม่ต้องการ ฟ่านเสียนถอนตัวออกจากห้วงความคิดเหลียวมองภรรยาแวบหนึ่งลูบคลำเรือนผมของนางด้วยความรักเวทนากล่าวว่าอีกไม่กี่ปีแผ่นดินจะสงบสันติแล้วหลินว่านเอ๋อทวนคำว่าไม่กี่ปี เค้นรอยยิ้มที่มุมปากขึ้นกล่าวว่าหวังให้เป็นเช่นนั้น นางทอดตามองทิวทัศน์บนท้องถนนนอกหน้าต่างพลันถามว่าท่านกับท่านแม่สนทนาว่าอะไรฟ่านเสียนงงงันวูบจึงกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าสนทนาเรื่อยเปื่อยไม่มีแก่นสารสาระอันใดเมื่อคืนท่านง่วงเหงาสาหัสเข้านอนแต่หัวค่ำข้าพเจ้าก็ไม่สะดวกกับการอยู่นานหลินว่านเอ๋อกล่าวเสียงราบเรียบว่าข้าพเจ้าแสร้งนอนหากข้าพเจ้าไม่นอนพวกท่านทั้งสองก็ไม่สนุกกับการสนทนาอันใด ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไปค่อยทราบว่าภรรยาเปิดโอกาสให้ตนเองเจรจากับมารดาของนางดูว่าสามารถประนีประนอมกันหรือไม่แต่ว่ามือของทั้งสองฝ่ายเปื้อนเลือดมากมายยากจะชำระล้างให้สะอาดสะอ้านหันหน้ามาจับมือกันได้ดีอีก หลินว่านเอ๋อรับรู้ถึงความนิ่งเงียบงันของฟู่จินของตัวเองฟู่จินแหมหนึ่งสามี ที่ข้างกายพลันรู้สึกอ่อนระหวยโรยแรงอยู่บ้างต้องกล่าวเบาๆว่านี่จะทำอย่างไรดี ฟ่านเสียนโอบรั้งภรรยาเข้ามาในอ้อมอกอย่างเงียบงันไม่ทราบกล่าววาจาใดดีหลินว่านเอ๋อไม่ปฏิเสธการโอบกอดของมันหากซุกศีรษะกับหน้าอกมันวางคิ้วทอแววสิ้นหวังปรากฏวูบแล้วหายวับน้ำตาเกลือกกลิ้งลงมาราวไข่มุกร้อยเรียงเป็นเส้นสาย แปดเปื้อนเสื้อผ้าของฟ่านเสียนจนเปียกปอนฟ่านเสียนไม่ได้ใคร่ครวญปัญหาที่ว่าทำอย่างไรดีภายใต้สภาพการเช่นนี้มันสามารถทดลองดับความทะเยอทะยานขององค์ชายรองแต่ไม่คาดหวังว่าจะเกลี้ยกล่อมจางกงจูลงจากเวทีชิงแผ่นดินนี่เป็นการต่อสู้ช่วงชิงที่ไม่ใช่ท่านตายก็เป็นเราสิ้นหลินว่านเอ๋อถูกกระนาบอยู่ตรงกลางย่อมเป็นตัวบุคคลที่น่าเวทนาที่สุดฟ่านเสียนล่วงรู้ถึงข้อนี้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอันใดมันโอบกอดภรรยาในอ้อมอกแนบแน่นไม่ทราบเพราะเหตุใดเกิดความหดหู่ใจขึ้นมา เมื่อหนึ่งปีก่อนหลินว่านเอ๋อเคยเตือนสติมันว่าไม่แน่ว่ามารดาของนางจะจับมือกับไทจือใหม่ ยามนี้ทบทวนหวนนึกฟ่านเสียนต้องลอบทอดถอนชมเชยสัญชาตญาณอันปราดเปรียวของภรรยาทราบว่าว่านเอ๋อไม่ใช่ไม่ร่วงรู้ถึงคลื่นลับของรัชชิ่งเพียงแต่นางถูกคั่นอยู่ตรงกลางจึงได้แต่นิ่งเงียบงันนิ่งเงียบงันตลอดเวลานิ่งเงียบงันจนคล้ายกับไม่รู้ไม่เห็นอันใดเพราะเหตุนี้ฟ่านเสียนยิ่งนึกละอายและเสียใจต่อภรรยาเนื่องเพราะมันไม่สามารถกล่าวว่ากระไรกระทั่งคำมั่นสัญญาสักคำก็ไม่สามารถมอบให้ภรรยาในอ้อมอกสะอื้นไห้โดยไร้เสียงฟ่านเสียนใช้นิ้วหัวแม่มือปาดเช็ดน้ำตาบนใบหน้านางเบาๆ มันเงยหน้ามองดูทิวทัศน์ท้องถนนนอกหน้าต่างในใจครุ่นคิด ต่อให้คนผู้หนึ่งตายแล้วฟื้นคืนชีพมา ยังมีเรื่องมากมายที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง มีปณิธานมากมายที่ไม่สามารถลุล่วง เยี่ยชิงเหมยเป็นเช่นนี้ ตนเองก็เป็นเช่นนั้น จบตอนนะครับ ขอบคุณครับ